คลิปนี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับเป็นผลงานการติดตั้งของพี่อำนาจจากจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นปั้มหอยโข่ง dc Brushless Solar Cell จากแบรนด์ Handelo ซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายการของพี่หมีนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับจะเป็นปั๊มขนาด สอง นิ้ว หนึ่ง แรงม้าใช้แผงโซล่าเซลล์สามแผงนะครับพี่อำนาจนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono นะครับแล้วก็แบบหัวจ่ายน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับน้ำแรงทั้งสวนเลยนะทุกคนครับเป็นตัวอย่างการนำเอาปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ไปใช้งานนะครับที่ดีมากเพราะว่าไม่ต้องจ่ายค่าไฟครับใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อำนาจด้วยนะครับที่ส่งคลิปดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับแล้วก็ทางสปอนเซอร์รายการพี่หมีนะครับได้ทำการแจกเสื้อนะครับให้พี่อำนาจนะครับเดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งไปให้นะครับแล้วก็นะครับทุกๆคลิปที่มีการส่งเข้ามานะครับเราจะมีการนำมาประกวดคลิปไหนนะครับได้รับความนิยมสูงสุดนะครับจะมีรางวัลใหญ่ให้นั่นก็คือชุด off-grid โซลาร์เซลล์นะครับสามารถใช้งานกับพวกตู้เย็นโทรทัศน์แล้วก็พัดลมได้นะครับอันนั้นนะครับจะเป็นรางวัลใหญ่ซึ่งจะมาแจกกันในปลายปีนะครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปผลงานการติดตั้งของพี่อำนาจกันนะครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันฝากพวกเราเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์ให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe เลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์มาปรึกษากับพี่หมีได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ การใช้งานปั๊ม Handuro เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ขนาด สอง นิ้ว โซล่าเซลล์สามแผงนะครับ วันนี้ก็ใช้งานกับพื้นที่ประมาณ หนึ่งไร่กับอีกสองงานนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ ปลูก มังคุด นะครับ แล้วก็ เพิ่งเริ่มปลูกทุเรียนนะครับ นะครับนะครับ น้ำ แรงใช้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เราต่อเป็นสปริงเกิลนะทั้งหมดนะครับ นะครับ การใช้งานเป็นการเปิดใช้พร้อมกันทีเดียวทั้งไร่เลยนะครับทั้งสวนเลยนะครับ ถือว่าแรงดันปริมาณน้ำนี่ใช้ได้เลยครับ ขอจบการรีวิว คลิปการใช้งานปั๊ม ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นี้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรศัพท์เอาไปโทรปรึกษากันได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาหาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ